สวัสดีจ้า มื้อนี้เราอยู่กันที่ถ้ำพุงช้าง จังหวัดพังงาค่ะทุกคน มาเฮามาเลาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใต้ถ้ำ ถ้ำพุงช้าง คืออยากจะบอกว่า น้ำตรงนี้ไหลออกมาจากถ้ำนะคะทุกคน ไหลออกมาจากในถ้ำแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่นี่มองเข้าไปก็มืด เอาซื่อๆซะ รู้สึกเย็นจะเยือกตอนเนี้ย รู้สึกเย็นหนาวจะเยือกขนคิงลุกจักน้อย แต่ว่าอยู่ข้างนอกถ้ำมันจะร้อนนะคะทุกคนพอเดินมาตรงนี้ เย็น อันนี้ด้านหน้าก็จะมีรูปช้างแล้วก็จะมีภูเขา ตรงนี้จะเป็นภูเขารูปช้างนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของถ้ำนั่นเอง ถ้ำนี้อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดพังงา บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย ลมโตนภูลงมาพี่น้องเอ้ยจากข้างเทิง ตรงนี้จะเป็นหัวช้าง ตรงนี้ก็จะเป็นลำตัวของช้างใหญ่เวอร์ เป็นภูเขาหนึ่งลูก ข้างล่างก็เป็นพุงช้าง ซึ่งเรียกกันว่าถ้ำพุงช้าง อันนี้ก็บริเวณรอบๆนะคะทุกคน นั่นล่ะ ก็คือว่าตรงนี้สวยมาก เป็นธรรมชาติมาก เย็นสบาย น่านอนเล่นทั้งวันก็ว่าได้ ค่อนข้างหนาวเลยค่ะ เดินไปเดินมาหลายรอบ เพราะว่ามันเย็น ออกไปข้างนอกร้อนจ้า เลาะกันไปเนาะ นี่